คันบ่ได้นี่ก็เออ วู้
อู้ยอีกแล้วปาด
ป๊าดตัวนี้มาใหญ่มาสุดเด้
เบิ่ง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 
มาเบิ่งมาเบิ่ง
โอ้ตัวแรกของปี
เบิ่งแน่
อึบ
วู
โอ้
้
เบอร์เริ่มเลยครับ
เริ่มมาเริ่มมาเริ่มมาเริ่ม
โอ้
จักให้มาถามสุนเนี่ยก็สาวกี่อย่าไปถามบ่าวแม็กบ่าวแม็ก
เบิ่งดิล่ะ
หูย
โอ้เป็นโลกว่าครับ
อ่า
ตัวเดียวเอียนไงประมาณ7
อ่า
ขีดได้ครับว่า
อ่า
มันว่าแม่นน้อยๆแล้วมันก็ใหญ่คือกันพี่
หูยเนาะ
แห้งพร้อมนะ
อ่า ผลสองโตเป็น
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าเช้าอีกแล้วครับผม มายามเอียนคือเก่าครับ
หลังแรก
หลังแรก
จะแหกไหม
แหกมัน อึบ
วู
โอ้
้
เบอร์เริ่มเลยครับ
เริ่มมาเริ่มมาเริ่มมาเริ่ม
โอ้อีหลี
อืม
จังหวะมือนั่นเฮามาใส่กุ้งมันมีเอียนเนาะ
น้ำใช้เป็นลิงที่มองค่ะ
เออ แต่ว่าบ่มาใส่ก็ใส่ตั้งแต่ยามฝนเที่ยเดียวเท่านั้นได้เนาะ ใส่เที่ยเดียวครับบอกนี่ ตั้งแต่ยามฝนพุ่น เพราะวันบ่ค่อยได้นะ
ไปตรงนี้
ตัวนี้ใส่ไว้กลางน้ำลองเบิ่งครับ
จะได้บ่ดี
สวบ นี่บ่
ไม่มี
โอ้ย
<laughs>
มันเป็นตื้นไปบ่นี่แต่ว่ามันก็บ่มีบ่องใส่แล้วติล่ะ ลองใส่เบิ่งซื่อแต่ลองไปดูแถบพูนครับแถบพูน มันยังเป็นแบบว่าเป็นป่าขี้เหอะข้างล่างเนาะเป็นไอ้สาหร่ายเนาะ ปลาสาหร่ายอยู่ข้างล่าง อันนี้น้ำตื้นเนี่ยเดินลงไปเลิกๆกับเชียงหัวเข้านี่ก็เลยลองใส่เบิ่งซื่อมัน มีหลายหลังอ่ะนะ
เบิ่งตัวนี้พันเงาดุ่มอยู่
โอ้ยไงครับ
อันนี้ก็ผ้า เอาคือผ้าไทยบ่าวแม็ก เอายังไงดี
ในตัวเดียว ประมาณ7แล้วข่อยว่า
เนี่ยอยู่ได้เห็นบ่
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวกี้บ่าวแม็กเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจ
เฮ็ดคลิป ไร้สาระให้เบิ่งว่ะ
เสียทิปไร้สาระให้เบิ่ง
<laughs>
เมื่อนั้น มันก็ส่งเขาดีอยู่มาใส่ตุ่มกง นี่บ่
ไม่มีอีกแล้วเอาจังใดล่ะ
ผ่าสามหลังลวด สามหลังลวด <laughs> มาได้หลังเดียวครับ
เนี่ยใช่บ่สิ
โอ้10 หลัง สามหลังลวดเลย
ใจแป้วเลยที่มา
ไอ้ มาตอนนั้นก็มันแนวนี้ก็เลยว่ามาใส่แค่เทียเดียวพอเนาะ
ผมมาใส่ถุงมือนะพอได้ก็เลยได้มาอีก
เออใส่กุ้งใส่ได้นี่เด้นี่ ตั้งโคโลอยู่นี่
ถ้าบ่ได้หลังนี้ก็เบิดเท่านั้น
มีบ่
โอ้นี่
โอ้ยเต้นดงเน่งอยู่ที่นี่ มีอยู่ครับ
<laughs> คันว่าได้หลังนี้เบิดเท่านั้นค่ะว่า
สาม สามดอก โอ้ยเกือบแม่นว่าบ่มีแล้ว
แม่น
โอ้ตัวใหญ่ดีครับเว้ยตัวนี้ มาเด้อมื้อนี้ผู้ใดเสียวตัวใหญ่ เก็บลงมือต่อมือแล้วครับคันในไทย
คันไม้บ่รับก็ดีแท้เนี่ย
เดี๋ยว
แม่นบ่บ่แม่
น้ำแน่ อ่ะ
คันบ่ได้นี่ก็เออ
อู้ยอีกแล้วปาด
ป๊าดตัวนี้มันใหญ่คักแท้
บัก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 
มาเบิ่งมาเบิ่ง
โอ้ตัวแรกของปี
เบิ่งแหน่
ตัวแรกครับตัวแรก ปาด
มาโพดแท้ ใหญ่เนาะ
โอ้ย
จะว่าพ่อโลกบ่ข้อยว่า
ค่อยๆว่าไกลโล รุ่นนี้
เดี๋ยวเรามาสั่งมึง
นี่ปัดตัว
เฮ้ยแสดงว่ามันอยู่แถบนี้บ่บ่าวแม็ก
แมน
แต่ว่าก็ตัดสินใจบ่ทันได้คือว่าน่ะว่า
มุม น้ำมุมนี่นี่ มุมนี่ยัดไว้สามหลัง
ตุ่มเพิ่นก็เก่าเก่า
ปาด บักไงเลย
มาเข้าตุ่มมันเก่าๆ
เออ
เฮ้ยมาใหญ่แท้
บ่ตามโลนึงนี่บ่ขาด โลนึงนี่บ่ขาดย่านเกินผลละโลด ตัวแรกของปีครับปีกายได้สองตัว ปีนี้มาแต่หัวปีเลยปีนี้ มาแต่มาได้แบบบองแบบนี้ซ้ำนะ มองแบบเจ้าของมองข้ามนี่
คันบ่แม่นว่ามาใส่ตุ่มมันเอ้ยอันนี้กุ้งมือนั่นก็บ่มาอีก
แม่น เพราะว่าอายุมันขาดหูใหญ่ด้วยคอนเป็นยันใหญ่มันแทงออกจังซี่
โอ้
โอ
แต่ดองแดงดองแดงอยู่
้ สองครับ
เออ
สองสวยๆเลย
สุดยอด อย่าพลาดเด้อส้นนี่สิ
อ๋อมันอยู่โซนนี้เนาะ
เบิ่งแนวน้ำใสจริงๆอยู่
นี่แต่ว่าข้างล่างมันเป็นไอ้นี่ที่ละนี่ เป็นผักสลายอ่ะนะ ประมาณหัวเข่าพุ่นละต้นมันสูงแห้งข้างล่างน้ำใสจริงๆ โอ้โซนนั้นมันเป็นขีดดินเสื่อนบ่ได้เนาะ นักบ่มาที่นี่
อยู่ทางไหนเนาะ อยู่ทางเทิงบ่
โอ้ตัวใหญ่ครับเป็นเชิง ตัวใหญ่ครับ ได้สองเลยได้ตัวใหญ่นี่ แต่ว่าทรงสีทรงผาดหลายอยู่ด้วยเนาะ
เดินผ่านที่
ประมาณซ้ำนี่ละ ธรรมดาเนี่ยมันหมุนมาใส่บ่ได้ยามฝนฟังทางนี้เนาะ บ่เคยมาใส่หัวแต่เคยมาใส่เสียแรกนี่แหละคือว่าใส่ตุ่มนี่ฟังทางนี้ ตามรักใส่แต่ฟังทางฝนมันลงง่ายนะ นี่เด้ลงไปทางนี้แหละอันนึง วางไว้ซะก่อน นี่ข้างล่างนี่ ลงอยู่บ่ให้คอยลงบ่ อ่ะถือไว้เด้อ มานี่เด้อ
หวานๆในเด้อบ่าวแม็กเป็นคนยามเอง
โอ้
โอ้ย บ่าวแม็กเอ้ย
กินกับปูแห้งครับวะ
จะเป็นเจ้าหากินบ่หวานทอข่อยเนาะบ่าวแม็ก
โอ้ยมาเกี่ยวกันมาเกี่ยวกันตอนใส่เพิ่นแล้ว เอา
<laughs> เจ้าจะหากินบ่หวานคือข่อยเนาะ จ้า เอ้าบ่เอาหลังนี่
ห่วยสามตัวบนเด้อ เป็นว่ากันได ไปครับยาวๆไป ได้ยักหลังละเจ็ดแล้วบ่ ยังอีกสามครับ นี่ละ ตอนใส่อะนะ เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงตอนยามนี่ประมาณมาถึง10 นาทีซ้ำ
เอ้า มันนั่งอย่างไร
ยิงไม่เกาะ ไป หมุนนะครับ ไปยากมายากแน่กล้องมัน จะสิสะบัดแน่ล่ะเป็นเรื่องปกติ เออ เอา จักแล้ว เขาพากันมาทางนี้เด้ เออ นี่ว่าแม่นหลังไทยบ่นี่
หลังไทยจะผ่านเด้อบ่าวแม็กก็สิได้
โอ้ หนึ่งหลอด เห็นบ่ มันก็ได้อยู่ได้ล่ะ
ได้เบิดล่ะเขาพยายาม
ครบแล้วบ่นี่ นับเบิ้ง
4 8 9
อีกหลังหนึ่งคน
บ่แม่
ตั้งโคโลอยู่คน
เขาเฮ็ดยังไงเขาเก่งเนาะ
ฮะ โอ้ ใหญ่เย็นใหญ่วะ
เออ เจ้าเฮ็ดนี่บ่ได้เย็นใหญ่เท่าข่อยเด้
ฮะ
เจ้าเฮ็ดจะบ่ได้เย็นใหญ่เด้
มันบ่จักดอกมันแล้วแต่มือมัน
มื้อ
ก็ได้
ข่อยเฮ็ดให้เจ้าเด้อ
แต่ว่าพลาดหลายคักเว้ย
เออ เอาคือเบาแท้ โอ้
โอ้เยี่ยมครับขึ้นไปเทิงๆเลยเฮา
พลาดหลายคักเว้ยเนาะ
อืม
บ่เป็นหยัง
นะครับไม้ มา10หลังพลาดไปห้า ได้มาห้าครับ แต่ว่าได้ตัวใหญ่ที่ได้ ถ้านับเป็นกิโลก็สิเป็นเวียกอยู่มื้อนี้
พลาดหาบ่ ไม่เซียนไปเรียนมาใหม่บ่บ่าวแม็ก
เฮ้ย มักไงไงอีหลีกับน้อยอีหลีอยู่นำกัน
<laughs> ผลงานสาวกี้เฮ็ดเหยื่อเด้อหมู่เจ้าค่ะคันอยากจักให้มาถามสูตรเหยื่อกับสาวกี้อย่าไปถามบ่าวแม็กบ่าวแม็ก <laughs> หูย
เบิ่งดิล่ะ โอ้ยเป็นโลกว่าครับ ตัวเดียวเป็นโลกว่า
ไปแต่ออนซ่อนบนบ่แนวอื่นได้อยู่อุบลบ้านสาวกี้นั่นแนวนี้เห็นบ่ค่อยมีแต่ว่าสำหรับหม่องอื่นมันก็สิธรรมดาแม่นบ่บ่าวแม็ก
ปีกายได้สองปีนี้มาแล้วตัวนึงนี่
เออ
อันนี้ก็ใหญ่ อันนี้ถือว่าใหญ่คือกันใหญ่เลยล่ะเอียนใหญ่ประมาณ7 ขีดได้ครับว่า นี่มันว่าแม่นน้อยๆแล้วมันก็ใหญ่คือกันพี่
อุ้ยเนาะ
แห้งพร้อมนะ
เออ ผลสองโตเป็นเวียกแล้วเด้บ่าวแม็ก
งานโลกว่าแล้วครับสองตัวโลกว่า
สองโตเป็นเวียกแล้ว
เกือบ2 โลแล้วประจัก หนักเลย
อันนี้เด้อันนี้ลูกบ่ <laughs>
ว่าไม่ นั่นเบิ่งซื้อตามรักก็บ่ค่อยใช่ดอกว่าไม้นี่ ว่ามันได้เจาะ ไอ้หยังก็เจาะมุ้งอะนะ
เจาะมุ้งดักกุ้ง
เจาะมุ้งดักกุ้งเป็นรูเบิด ก่อนแล้วว่าย่านสิหลายคักหลายแน่
ก็สิพ่อมีอยู่ดอกเนาะแต่ก็โชคดีอยู่ที่ได้ตัวใหญ่
แม่นได้บ่หลายตัวแต่ว่ามันเป็นตัวใหญ่ มันเป็นเอียนใหญ่ ได้เอียนประมาณ10 ตัวนี่แหละคิดว่า ตกตัวละหลัง
ย่องข่อยในที่บ่าวแม็ก
หลังละตัว จอดอยู่
<laughs> ได้บ่
ได้อยู่ครับได้อยู่ประมาณ2 โลนี่แหละ จวดครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวกี้บ่าวแม็กครับผม